안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KAKAKAOLEE Channel ค่ะ ก่อนไปเริ่มเรียนฝากติดตามเพจของเราด้วยนะคะ บทนี้ค่ะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับกริยา 있다 없다 ค่ะ กริยา2ตัวนี้นะคะ เป็นกริยาที่ใช้บ่อยนะคะ ในภาษาเกาหลีค่ะ แล้วมันก็มีความหมายหลายแบบนะ ขึ้นอยู่กับตัวชี้ที่มันใช้ค่ะ อันแรกนะคะ ถ้ากริยา 있다 없다 ซึ่งผันแล้วนะคะ อันนี้จะผันแบบสุภาพไม่ทางการนะ ก็จะเป็น 있어요 กับ 없어요 ค่ะ ถ้ามันใช้กับตัวชี้อีกาค่ะ คำนามแล้วก็ตามด้วยตัวชี้อีหรือว่ากา ถ้าคำนามมีตัวสะกดใส่ตัวชี้อีนะคะ ถ้าไม่มีใส่กาค่ะ คำนามอีกา 있어요 อันนี้จะแปลว่ามี นามอีกา 없어요 ก็คือไม่มี ตัวอย่างค่ะ คำแรกนะคะ 돈 돈แปลว่าเงินนะคะ คราวนี้คำว่า 돈 ค่ะ มันมีตัวสะกดนะ ก็ต้องใส่กับตัวชี้อีค่ะ ก็เป็น 돈이 있어요 มีเงิน หรือ 돈이 없어요 ไม่มีเงิน คำที่สองค่ะ 남친 남친 ก็คือแฟนหนุ่มนะคะ ย่อมาจากคำว่า 남자친구 ค่ะ คราวนี้เนี่ยคำว่า 남친 นะ มันมีตัวสะกดค่ะ ก็ต้องใส่กับตัวชี้อีนะ ก็เป็น 남친이 있어요 มีแฟน 남친이 없어요 ไม่มีแฟน คำนี้ค่ะ 종이 종이 ก็คือกระดาษนะคะ คราวนี้คำว่า 종이 เนี่ยไม่มีตัวสะกดนะ ก็ต้องใส่กับตัวชี้กาค่ะ ก็เป็น 종이가 있어요 มีกระดาษ 종이가 없어요 ไม่มีกระดาษ คำนี้ค่ะ 표 표 ก็คือตั๋วนะคะ ตั๋วหนัง ตั๋ว รถไฟใต้ดิน ตั๋วรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้เนี่ยคำว่า 표 น่ะมันไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็ต้องใส่กับตัวชี้กาค่ะ ก็เป็น 표가 있어요 มีตั๋ว 표가 없어요 ไม่มีตั๋ว คราวนี้ค่ะ ถ้าคำว่า 있어요 กับ 없어요 นะคะ ใช้กับตัวชี้ A นะ มันจะแปลว่าอยู่กับไม่อยู่ค่ะ คำนามนะคะ ก็เป็นพวกสถานที่หรือว่าตำแหน่งนะคะ คำนาม A 있어요 อันนี้จะแปลว่าอยู่ ส่วนคำนาม A 없어요 ก็คือไม่อยู่ค่ะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะ 집นะคะ 집แปลว่าบ้านนะ ก็เป็น 집에 있어요 อยู่บ้าน หรือ 집에 없어요 ไม่อยู่บ้าน คำนี้ค่ะ 거기 거기 แปลว่าที่นั่นหรือว่าตรงนั้นนะคะ ก็เป็น 거기에 있어요 อยู่ที่นั่น 거기에 없어요 ไม่อยู่ที่นั่น คำนี้ค่ะ พังขก พังขกก็คือกรุงเทพค่ะ ก็เป็น 방콕에 있어요 อยู่ที่กรุงเทพ หรือ 방콕에 없어요 ไม่อยู่ที่กรุงเทพ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ 저는 돈이 많이 있어요. 저는 돈이 많이 있어요. แปลว่าฉันมีเงินเยอะ คำว่าชอค่ะ แปลว่าฉันนะ เป็นประธานหรือหัวเรื่องของประโยคค่ะ ก็ใส่ตัวชี้นะคะ ก็เป็นชอนึน คราวนี้คำว่าทนนะ เป็นคำนามค่ะ แปลว่าเงิน ซึ่งใส่กับตัวชี้ซึ่งใส่กับกริยาอิซอโยนะคะ ที่แปลว่ามี ก็จะต้องใส่กับตัวชี้อีนะคะ ก็เป็นโทนีอิซอโย ก็คือมีเงิน คราวนี้คำว่ามานีค่ะ เป็นคำขยายกริยานะคะ แปลว่าเยอะหรือมาก ประโยคที่2ค่ะ 여자친구가 있어요? 여자친구가 있어요? มีแฟนหรือยังคะ 여자친구นะคะ แปลว่าแฟนนะ แฟนสาวค่ะ คราวนี้เนี่ยมันไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็ต้องใส่กับกาอิซอโย คราวนี้อันนี้จะอยู่ในรูปประโยคคำถามค่ะ ประโยคที่3ค่ะ 딸은 아직 핸드폰이 없어요. 딸은 아직 핸드폰이 없어요. ลูกสาวยังไม่มีมือถือ ตันค่ะ แปลว่าลูกสาวนะคะ อันนี้ก็เป็นประธานหรือว่าเป็นหัวเรื่องของประโยคนะคะ ก็ใส่ตัวชี้นะ ก็เป็นตาดึน คราวนี้อาจิกค่ะ แปลว่ายังนะคะ ส่วน 핸드폰 ค่ะ แปลว่ามือถือนะคะ คำนี้ค่ะมันมีตัวสะกดนะ ก็ใส่กับตัวชี้ e ค่ะ 이 없어요 ก็จะแปลว่าไม่มี ประโยคที่4ค่ะ 하얀 티셔츠가 없어요? 하얀 티셔츠가 없어요? ไม่มีเสื้อยืดสีขาวหรอคะ ฮายันค่ะ แปลว่าสีขาวนะคะ ต้องตามด้วยคำนามนะ คราวนี้คำว่าทิชอชื่อก็คือเป็นคำนามค่ะ แปลว่าเสื้อยืดนะคะ คราวนี้มันไม่มีตัวสะกดนะ ก็ใส่กับตัวชี้กาค่ะ ก็เป็นกาออฟซอโย อันนี้ก็คืออยู่ในรูปประโยคคำถามค่ะ ประโยคที่ 5 ค่ะ 물티슈가 어디에 있어요? 물티슈가 어디에 있어요? ทิชชู่เปียกอยู่ตรงไหนคะ 물티슈 นะคะ ก็คือทิชชู่เปียกค่ะ คราวนี้มันเป็นประธานของประโยคนะคะ ก็ใส่ตัวชี้ประธานนะ ก็เป็น 물티슈가 คราวนี้คำว่า 어디 นะคะ เป็นสถานที่ค่ะ แล้วก็ใส่กับกริยา 있어요 นะคะ ในความหมายว่าอยู่ มันก็จะใส่กับตัวชี้ 에 นะ 에 있어요 ก็คืออยู่ อันนี้จะเป็นประโยคคำถามค่ะ ต่อไปประโยคที่ 6 ค่ะ 저는 방콕에 있어요. 저는 방콕에 있어요. ฉันอยู่ที่กรุงเทพ ชอฉันค่ะ เป็นประธานหรือว่าหัวเรื่องของประโยคนะคะ ก็ใส่ตัวชี้ค่ะ เป็นชอนึนส่วนคำว่าพังขกนะคะ แปลว่ากรุงเทพค่ะ แล้วก็กริยา 에 있어요 นะคะ อันนี้จะแปลว่าอยู่ค่ะ ประโยคที่ 7 ค่ะ 동생이 지금 집에 없어요. 동생이 지금 집에 없어요. ตอนนี้น้องไม่อยู่บ้าน 동생 ค่ะน้องเป็นประธานของประโยคนะคะ ก็ใส่ตัวชี้ประธานค่ะ เป็น 동생이 지금 แปลว่าตอนนี้ค่ะ 집 เป็นสถานที่นะคะ แปลว่าบ้าน แล้วก็ 에 없어요 อันนี้แปลว่าไม่อยู่ ประโยคที่ 8 ค่ะ 신분증은 지갑 안에 없어요? 신분증은 지갑 안에 없어요? บัตรประชาชนไม่ได้อยู่ในกระเป๋าตังค์ใช่ไหมคะ 신분증 ค่ะ แปลว่าบัตรประชาชนนะคะ คราวนี้นะมันเป็นประธานหรือว่าหัวเรื่องของประโยคนะ ก็ใส่ตัวชี้ค่ะ ก็เป็น신분증은 คราวนี้เนี่ย지갑นะคะ แปลว่ากระเป๋าตังค์ แล้วก็안แปลว่าข้างในค่ะ 지갑 안ก็คือในกระเป๋าตังค์นะ อันนี้เป็นตำแหน่งหรือว่าสถานที่นะคะ ส่วนกริยาก็คือ 에 없어요 แปลว่าไม่อยู่ค่ะ อันนี้ก็คือจะอยู่ในรูปประโยคคำถามค่ะ เรียนจบแล้วอย่าลืมจดศัพท์ท้ายบทไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ 다음 영상에서 뵙겠습니다.